มันจะล่ม
ไปกินคอยดิ
วันนี้เรามาพบกับช่างตั้มวังหินนะครับ
เฮ็ดบ่แล้วจะเฮียอยู่รถคันเดียว
ทุกวันนะฮะ ขับเองบดเองซ่อมเองฮะ เช้ามาสตาร์ทไม่ติดทุกทีครับ รถช่างครับเป็นอย่างนี้แหละครับรถช่าง
เรียกว่าวางยาไว้
รถช่างเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นก็วางยานะดูถ้าจะวางยาตัวเองเนี่ย
ถ้ากลับมันดิ ถ้ากลับมันก็นั่งนี่จ้ะ อ๋อสตาร์ทไว้ให้นี่
คิดค่าสตาร์ทนะครับเนี่ย สองหม้อ ติดไหมฮะติดไหมฮะ ติดไหม เหมือนใจจะขาดนะ เหมือนใจจะขาด
ไหนนะกันแล้วเก่านะกันแล้ว
คุณปู่ยังเก่านะยังเก่าเหมือนเดิม
ครับสักวันนะครับ
ไปแล้ว
คุณปู่แต่ก็หล่อนะฮะ คุณปู่ยังหล่อฮะ
กูลงนี่คือกันนั่นวะ
ยังหล่อเหมือนเดิมครับคุณปู่ครับ ดูดีฮะ รุ่นนี้ต้องปีนบ่อฮะบ่อดินฮะ คุณปู่เฉินหลง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ